แชร์ลูกโซ่ ถ้ามาเป็นคนท้ายๆ ข้างบนเนี่ยได้กันหมดแล้วสมมติว่าข้างบนลงไปพันล้าน ข้างล่างเนี่ยจ่ายกันไปห้าพันล้าน ข้างบนได้คืนแล้วห้าพันล้านข้างล่างเนี่ยมีคนจ่ายต่อมาอีกหมื่นล้าน ตรงห้าพันล้านได้คืนแล้วหมื่นล้านมีคนจ่ายต่ออีกสองหมื่นล้านหมื่นล้านได้คืนแล้วเหลือสองหมื่นล้านล่างสุด แชร์มันขาดแล้ว พอแชร์มันขาดแล้วปุ๊บเนี่ยสองหมื่นล้านล่างสุดเนี่ยดูซิใครได้เงินกลับไปเท่าไหร่แล้ว
คือความ อ่า
ปรากฏมีคนที่ยังได้ไม่ถึงยอด ไม่ถึงยอดของตัวเองเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยสองพันห้าร้อยล้าน คือโครงสร้างของ forex3d เนี่ย มันจะเหมือนกับขายตรงอ่ะ คือมีหัวเป็นอภิรักษ์โกธิแล้วก็แยกย่อยลงมาเป็นพิงกี้อ่าพิงกี้แล้วก็แยกลงมาอีกปุ๊บปุ๊บคือคนที่อยู่ระดับล่างสุดเนี่ย
แม่ ค่ะ
เวลาที่เขามาสมัครต่อท้ายกันเนี่ยมันก็จะมีส่วนแบ่งรายได้ ส่งขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
มันเลยทำให้ทางพิงกี้เนี่ยมีรายได้มหาศาลจากการเข้าไปร่วมลงทุนใน forex3d จนเป็นเหตุให้ถูกฟ้องสู่ศาลใน